สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้ผมมีเข้าทองไปนะครับ เราไปดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day จะเห็นว่า bullish นะครับ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงก็สร้างแนวรับนะครับ โซนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีแท่งแดงตามด้วยแท่งเขียว เป็นการสร้างแนวรับนะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับปึ๊บหนึ่งชั่วโมงอาจจะดูไม่ชัดนะครับนะเราจะเห็นแนวต้านที่ตรงนี้นะครับ แต่ใน time frame สามสิบ นาที แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ จังหวะนี้ผมมีเข้า impulse entry ไปนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกกะจะลุ้นให้มาถึงแนวต้านโซนนี้นะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายมือมี clean range เห็นไหมครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะติดแนวต้านโซนนี้นะครับ ก็เลยไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ก็เลยโดนกิน stop แล้วก็ออกที่ทุนไปนะครับ วันนี้นี่นะครับ ได้ค่าคอมพอดีนะครับ จุดเข้าของผมก็ผมรอเขาออกจากกรอบนะครับ มีแท่งนี้เบรกขึ้นมานะครับ ออกจากกรอบ แล้วก็เขาทำ doji นะครับ หลังจากที่เขาทำ doji ใช่ไหมครับ เป็นช่วง London Session นะครับ ตลาดลอนดอนเปิดนะครับ ผมก็เลยตั้ง buy stop ไว้ที่ปลายไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ หลังจากที่ออเดอร์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ขึ้นมาทำ high บริเวณนี้นะครับ ผมก็ขยับ stop loss มาไว้ที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าการที่เขาจะขึ้นไปต่อนะครับ เขาไม่ควรจะกลับมาที่ปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ หรือว่าแท่งปัจจุบันนะครับ หลังจากที่แท่ง สามสิบ นาทีแท่งนี้จบแท่งนะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ราคาจะวิ่งขึ้นหรือลงนะครับ ทีนี้เขาก็วิ่งขึ้นไปต่ออีกประมาณนิดนึงนะครับ ตอนนั้นผมก็บวกมาประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ จุดนะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำกำไรนะครับ เพราะว่าผมลุ้นให้เขาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ Day ก็ bullish ใช่ไหมครับ สี่ ชั่วโมงสร้างแนวรับนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็ bullish นะครับ บวกกับ volume ในช่วง London Session นะครับ ผมก็เลยถือลุ้นนะครับ กะให้ volume ดันราคาขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาไม่ไปนะครับ พอเขาย่อลงมาบริเวณทุนผมก็ปิดไปนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าผมไม่ออกที่ทุนนะครับ นี่นะครับ โดนกี่จุดครับ เกือบ สามร้อย จุดนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมออกที่ทุนนะครับ แล้วก็รอเกมใหม่นะครับ เหตุผลที่ผมออกที่ทุนนะครับ เพราะว่าราคาได้วิ่งขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าประมาณร้อยกว่าจุดนะครับ ถ้าเขาวิ่งขึ้นไปร้อยกว่าจุด แล้วกลับมาที่ทุนผมจะปิดหมดเลย หรือไม่ก็อาจจะแบ่งออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในกรณีนี้เขาขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด ผมก็เลยคิดว่าผมออกหมดดีกว่า แล้วถ้าผมไม่ออกหมดเขากลับมาที่ทุนนะครับ ผมออกก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกไม้หนึ่งผมปิดที่ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ แทนที่ผมจะเสียเต็มๆนะครับ น่าจะประมาณ หกสิบ ดอลนะครับ ผมจะเสียแค่ สามสิบ ดอลนะครับ แล้วก็ค่อยตามเอาคืนเกมหน้านะครับ เราจะตามคืนได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าเราบริหารความเสี่ยงดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องรู้จักการบริหารความเสี่ยงนะครับ ยิ่งเล่นสั้นเรายิ่งต้องบริหารความเสี่ยงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเข้าของผมวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเข้า impulse entry แล้วก็การบริหารความเสี่ยงนะครับ จังหวะนี้กราฟก็อยู่ในกรอบนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีจุดเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ